โอเคยูฮะผมไงชื่อเอสเอเอสเกมเมอร์ทีวีนะครับโอเค ก็จะบอกว่าก็ขอโทษนะครับที่หายไปนะครับก็คือก็ หายไปก็คือไม่ได้ทำแล้วคือก็ติดเรียนนะครับแล้วก็ไปเข้าค่ายแล้วก็ เข้าค่ายมาวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ของเดือนสิงหานะครับ ก็กลับมานะครับก็กลับมาก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับคือต้องเรียนอย่างเดียวนะครับโอเคก็ ส่วนเวลาว่างก็มีนะแต่มันคือขี้เกียจเนี่ยไม่ว่าไม่อยากอัพอะไรเนี่ยครับ ก็เหมือนว่าจะปล่อยช่องนะครับแต่แต่ที่จริงแล้ว ยังทำเหมือนเดิมนะครับคือยังไม่หายจากไปช่อง เอ ไอ เอส เอส เอ ไอ เอส Gamer ที วี นะครับ ก็ถึงแม้ผมจะทำช่องอ่า เอส เอส Gamer นะครับแต่ผมก็ยัง แต่ผมก็จะมาทำช่อง เอ เอส Gamer นะครับ ทีวีครับให้ถึงร้อยซับก่อนนะครับดีไหมครับก็ ตอนก็ขออภัยด้วยนะที่หายไปนะครับโอเคไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไรครับก็คือเดี๋ยวก็ เร็วๆนี้อาจจะมีวิดีโอใหม่นะครับคือเป็น วิดีโอ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำป่าเพราะว่าต้องหาตัวนักแสดงนะครับคือเพื่อนนะครับ จะถ่ายทำที่โรงเรียนนะครับโอเคก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับโอเคเดี๋ยวก็ปล่อยในเดือนกันยามั้งก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยหรือว่าไม่รู้เพื่อนให้ความ เอ่อสนใจไหมคืออยากทำไหมอย่างนี้โอเคก็ต้องลองไปถามเพื่อนดูก่อนนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ ไม่พลาดจากผมนะคลิปใหม่ๆจากผมนะครับโอเคก็ ไม่มีอะไรครับก็ขอขอบคุณแปด แปดสิบหกซับมากๆนะครับโอเคก็ผมจะพยายามเต็มที่นะครับเกี่ยวกับการทำวิดีโอคลิปนี้นะครับเอ้ยคลิปอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบายครับจียูฮู